เพราะสุขภาพดีมีค่ากว่าของมีค่าใดๆ ทุกวินาทีหมายถึงความแข็งแรงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การมีที่ปรึกษาเรื่องสุขภาพอยู่ข้างกายจึงเป็นเรื่องสำคัญ อิสระกับการเชื่อมโยงสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย application ดีๆ กับ True Move H สามG Plus Samitivej Connect และ บี เอ็น เอช Connect ภายใต้คอนเซปต์ Connected Health application ที่จะเชื่อมโยงสุขภาพเพื่อดูแลชีวิตทุกเสี้ยววินาทีให้อบอุ่น ปลอดภัย เพียงคลิกเดียวในมือคุณ ผ่านเทคโนโลยี สามG Plus จาก True Move H เมนู Health Secretary คนไข้สามารถโทรหา Health Secretary เพื่อรับการปรึกษาและการดูแลด้านสุขภาพจากพยาบาลประจำตัวผู้ป่วย
สวัสดีค่ะคุณกัญจนา พยาบาลปัทมาพรรับสายค่ะ ฝากครรภ์กับอาจารย์บุญแสงนะคะ วันนี้ยินดีที่ได้ดูแลค่ะ
ค่ะ อยากปรึกษาค่ะว่า ถ้าท้องจะเล่นโยคะได้หรือเปล่าคะ
เอ่อตอนนี้คุณกัญจนาอายุครรภ์สิบสี่ สัปดาห์แล้ว ผลการตรวจอัลตราซาวด์ที่ผ่านมาปกติดี เล่นโยคะได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดมีอาการปวดท้องหรืออาการผิดปกติอื่นๆ ติดต่อพยาบาลมาได้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณกาญจนาสายด่วนขอรถพยาบาลโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะวันนี้คุณกาญจนาจะติดต่อขอรับบริการรถพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เล่นโยคะอยู่ค่ะ แล้วเกิดหกล้ม อืม เจ็บท้องมากเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณกาญจนาอยู่ที่โยคะสตูดิโอบางนานะคะเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะส่งรถพยาบาลพร้อมกับคุณหมอไปรับคุณกาญจนาทันทีเลยนะคะ
ทุกการเชื่อมต่อจากคนไข้ถึงทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ Samitivej Connect by True Move H และ บี เอ็น เอช Connect by True Move H application จะรวดเร็วไม่มีสะดุดด้วยเทคโนโลยี สามG Plus จาก True Move H เพื่อให้ทุกคำปรึกษาเรื่องสุขภาพได้รับการเชื่อมต่ออย่างเต็มประสิทธิภาพบนเครือข่ายคุณภาพที่ครอบคลุมมากที่สุด และวันนี้ทุกวินาทีอันมีค่า พร้อมได้รับเชื่อมต่อทุกการดูแล จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรงสู่คนไข้ทุกคน เพื่อการดูแลอย่างดีที่สุดด้วย Samitivej Connect by True Move H และ บี เอ็น เอช Connect by True Move H Application สุดยอด application เพื่อคุณหมอและคนไข้ครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน